สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านพบกับผมก๊อฟ54นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามี Toyota FORTUNER LEGENDER มานำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะผมได้พาชมเจ้า Toyota Legender เครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อไป ซึ่งเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะผมก็มีหลาย ๆ ท่านถามเข้ามาว่ามีเครื่องยนต์ที่เล็กกว่านี้ไหมเพราะว่าคือความจำเป็นมันไม่ต้องจำเป็นต้องเครื่องใหญ่ขนาดนั้นไงมันไม่จำเป็นต้องใช้ออปชันที่มัน full ขนาดนั้นไงใช่ไหมวันนี้เราก็เลยหามาให้นะผมเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะผมในราคาที่ย่อมเยาวกว่าเดิมนะฮะราคาของเขาเนี่ยค่าตัวนะตอนนี้อยู่ที่ 1,479,000 บาทนะผมเป็นรถปี 2020 นะตอนออกห้างป้ายแดงราคาอยู่ที่ 1,630,000 บาท ซึ่งตอนนี้เนี่ยประหยัดไปประมาณ 150,000นะครับผมโดยประมาณนะฮะประหยัดไป 150,000จากป้ายแดงนะผมและคันนี้เนี่ยเป็นสภาพป้ายแดงเลยนะฮะสภาพป้ายแดงในราคามือสองเพราะว่าเลขไมล์ของเขาใช้งานมาเพียงแค่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะผม 10,000 เลยนะ 10,000 กับหลัก 10 โลอ่ะนะครับผมเลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆนะผมวันนี้นะท่านใดที่สนใจนะผมก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะฮะไม่ต้องดูคลิปนะครับผมโทรมาสอบถามได้เลยเนาะทีนี้เรามาตามชมดีกว่าว่าไอ้คันนี้เนี่ยออปชันที่มันแตกต่างจากตัว 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ยมีอะไรบ้างนะผมเราจะได้มาตัดสินใจกันว่าจะซื้อตัวท็อปเลยดีไหมหรือว่าจะซื้อตัว 2.4 ก็เพียงพอนะครับผมเรามาตามชมเริ่มจากที่ด้านนอกกันก่อนนะครับผมในส่วนด้านนอกนะฮะใน Toyota FORTUNER LEGENDER เครื่องยนต์ 2.4 ขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ย การตกแต่งไม่ได้ต่างกันเลยนะผมการตกแต่งนี่คือเหมือนกันเลยนะผมจะต่างกันตรงที่เขาไม่มี Toyota Safety Sense ไม่มีเรดาร์ไม่มีตัวจับเลนนะครับผมเขาไม่มีนะฮะคือในออปชันตรงนั้นเนี่ย Toyota Safety Sense เนี่ยจะมีอยู่ในเครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้น ในเครื่องยนต์อื่นนะหรือว่ารุ่นย่อยอื่นจะไม่มีนะครับผมตรงนี้ก็ขาดหายไปนะโลโก้ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียมธรรมดาจะไม่ใช่ตัวที่เป็นกระจกนะผมแล้วก็ที่กระจกด้านหน้าก็จะมีตัวจับเลนนะครับผมตรงนี้ก็เป็นออปชันที่ขาดหายไปนะผมถ้าคุณไม่ได้ใช้คันนี้ก็น่าจะเพียงพอนะครับผมไฟหน้าเป็นไฟหน้า Full LED นะผมเป็น Bi-Beam LED นะ อัจฉริยะนะผมเปิดปิดอัตโนมัติปรับไฟสูงอัตโนมัติมีมาให้มีไฟ Daytime Running Light นะผมที่กันชนด้านหน้าก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับผมที่เป็นแบบ LED แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านล่างเป็นแบบ Sequential นะผมมันจะเป็นวิ่งวิ่งนะมันเป็นแบบเปิดแล้วมันวิ่งเหมือน Lexus อ่ะมันดูเท่ดีนะเนี่ยตรงนี้นะผมแต่ไฟเลี้ยวดูต่ำไปนะ อยู่ต่ำไปนะผมอาจจะเป็นจุดสังเกตไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะผมอันนี้ผมเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะผมเพราะว่ามันอยู่ต่ำมากเลยอยู่ที่กันชนด้านล่างนะครับผมกันชนด้านหน้าก็ยังมี parking sensor ให้ด้วยนะ มี parking sensor ให้แล้วก็มีกล้องด้านหน้าให้ด้วยเพราะว่าเขามีกล้อง 360 องศานะผมและแม่งโคตรชัดเลยนะผมแต่ว่าอาจจะชัดสู้พวกรถรุ่นใหม่ๆณปัจจุบันที่เป็นรถไฟฟ้าไม่ได้แต่ว่าของเขาเนี่ยก็ชัดในระดับที่โอเคเลยนะผมประมาณ full ประมาณไม่ประมาณ HD ถ้าเทียบนะประมาณ HD นะผมเห็นรอบคันเลยและชัดเจนมากนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของด้านหน้าเนาะการตกแต่งก็สวยดีนะผมกระจังดำนะเป็นรังผึ้งแบบนี้นะผมดูเท่ดีถัดมาที่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างของเขาสวมใส่ล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับผมเป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว ซึ่งเป็นลายเดียวกับตัวท็อปเลย เป็นลายเดียวกันหมดนะผมถ้าเป็น Legender นะ เป็นแม็ก 20 นิ้วนะผม ยางนะผมซีรีส์ 265 50 20 นะฮะก็จะเป็นยางซีรีส์เดียวกันทั้งหมดนะผมช่วงล่างก็จะเป็นแบบเดียวกันทั้งหมด คือด้านหน้าเป็น Double Wishbone ด้านหลังเป็น Multi Link นะผมแล้วก็มาพร้อม coil spring ที่เป็นสปริงสีแดงนะผมมีกันโคลงด้านหน้าด้านหลังให้นะผมเหมือนกันเลยสเปคเดียวกันหมดนะแล้วก็ดิสเบรกเนี่ยเป็นดิส4ล้อนะครับผมด้านหน้าก็ดิสด้านหลังก็ดิสนะครับผมแล้วก็มีระบบความปลอดภัยต่างๆ นานาเขามีมาให้ครบหมดเลยนะผม VSA VSC อะไรพวกเนี้ยเขามีมาให้ไม่ต้องห่วงนะผมแล้วก็ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะมีในส่วนของระบบควบคุม ความเร็วขณะลงทางลาดชันให้ด้วยนะผมก็เพิ่มความปลอดภัยให้ไปอีกเนาะก็จะโอเคหน่อยนะผมเวลาขับใช้งานเจอถนนลื่นถนนขรุขระอะไรพวกนี้ หรือว่าเจอทางลงที่มันชันมากๆคันนี้เอาอยู่นะครับผมเอาอยู่นะครับผมกระจกมองข้างเป็นสีดำนะพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็กล้องด้านล่างนะผมแล้วก็เป็นการพับเก็บไฟฟ้านะฮะไม่มี blind spot ให้นะ blind spot ไม่มีแจ้งเตือนมุมอับสายตาไม่มี RCTA ไม่มีนะผมในรุ่นท็อปเขาก็ไม่มีเหมือนกันนะผมตรงนี้อาจจะด้อยกว่าคู่แข่งหน่อยนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อติไปนะครับผมมือจับประตูเป็นโครเมียมพร้อมระบบ keyless กุญแจอัจฉริยะนะผมเขามีมาให้นะฮะด้านบนเป็นหลังคาสีดำแบบนี้เลยนะผมดูเท่ดีรถสีขาวตัดด้วยหลังคาสีดำมันดูสปอร์ตนะฮะมีราวหลังคาที่เป็นสแตนเลสสีเทานะผมก็ตัดกับตัวหลังคาที่เป็นสีดำอีกนะมันก็ดูเป็นมิตินะผมดูเป็นมิติดูเป็นศิลปะดูแบบสปอร์ตแบบดุดันนะดูเท่ดีนะครับผมด้านล่างมีบันไดด้านข้าง ที่เป็นพลาสติกกันลื่นนะผมเป็นพลาสติกกันลื่นนะฮะเวลาโดนน้ำฝนตกคุณไม่ต้องกลัวลื่นนะผมเพราะผ้าพลาสติกตัวนี้เขามีเคลือบสารกันลื่นเอาไว้นะผมแต่ว่าใช้งานไปสักระยะยาวๆนะผมไอสารกันลื่นนี้มันก็จะเสื่อมสภาพ และมันก็จะลื่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะผมอันนี้ก็บอกกันเนาะนะล้อแม็กด้านหลังไม่มีริ้วรอยนะผมไม่มีรอยเบียดอะไรเลย สภาพโอเคเลยนะผมอ่ะทีนี้ถัดมาด้านท้ายนะฮะ ถัดมาด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายครับเป็นไฟท้ายแบบ LED นะฮะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะดูสวยมากกลางคืนนี่คือดูเท่เลยนะครับผมด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์นะฮะมีไฟเบรกดวงที่ 3 มีที่ปัดน้ำฝนด้านหลัง แล้วก็ตัวตกแต่งด้านท้ายฝากระโปรงก็จะเป็นสีดำนะเป็นสีดำแล้วก็มีคำว่า Fortuner แปะเอาไว้ตรงนี้นะผมถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นโครเมียมใช่ไหมแต่ในรุ่น Legender เนี่ยจะเป็นสีดำนะผมเพิ่มความดุดันเพิ่มความสปอร์ตเนาะมีกล้องมองหลังมี parking sensor ที่กันชน มีให้นะผมแล้วก็ที่ด้านล่างนะผมก็จะทำเป็นสีดำเงานะเพื่อเข้าชุดกับตัวชุดแต่งด้านหน้านะครับผมมันจะได้เป็นชุดเดียวกันเนาะปลายท่อสแตนเลสมีมาให้นะผมและสแตนเลสปลายท่อเนี่ยจะมีคำว่า Fortuner สลักเอาไว้ด้วยนะผมดูเท่มากเลยนะและฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free นะผมแต่ว่า มันใช้งานยากอ่ะ มันใช้งานยากจริงนะมันไม่เหมือนรุ่นอื่นรุ่นอื่นเขาเตะนิดเดียวเขาก็เปิดแต่ว่าไอ้ Fortuner เนี่ย มันเตะยังไงมันก็ไม่เปิดอ่ะ จริงๆนะ คือใครเตะมันก็ไม่เปิดอ่ะผมให้คนมาเตะตั้งหลายคนมันก็ไม่ยอมเปิดนะครับผมเนี่ย ดูนะ เนี่ย อึ๊บ นะ เนี่ย เอา เนี่ย มันไม่เปิดจริงๆนะเนี่ย คือมีคอมเมนต์บอกว่าให้เตะค้างไว้2วิอ่ะ ก็ไม่เปิดเห็นปะ นะ ใครเตะแล้วเปิดช่วยมาเตะให้ดูหน่อยนะฮะ เนี่ย เตะแล้วไม่เปิดจริงๆนะผมเหมือนพี่นิธิเลยนะครับผมเตะไม่เปิดเหมือนกันนะฮะจริงๆเนี่ยอ่ะ หรือว่าต้องสลับขา ไม่ได้นะผมใช้มือดีกว่า นี่นะผมก็เปิดขึ้นมาอย่างสวยงามแบบนี้ นะแต่จริงๆเขามี kick sensor นะ <laughs> อ่ะทีนี้พื้นที่ด้านหลังนะผมการวางของการจุสัมภาระต่างๆเนี่ยมันก็ทำได้นะผมมันเป็นรถ PPV รถอเนกประสงค์แนวครอบครัว7ที่นั่งเนาะถ้าคุณไม่ได้นั่ง7คนก็พับเบาะแขวนด้านข้างเพิ่มพื้นที่การวางของหรือว่าถ้าคุณจะนั่ง7คนพื้นที่การวางของก็จะหายไปนะผมมันก็ต้องแลกเปลี่ยนกันนะผมต้องการวางของเยอะการนั่งโดยสารก็จะหายไปนะผมหรือว่าจะนั่งโดยสารพื้นที่การเก็บของก็จะน้อยลงนะผมอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบนะผมเพราะว่า Fortuner เนี่ยถ้าเทียบกันกับคู่แข่งนะ พื้นที่การนั่งโดยสารของเขาเนี่ยนั่งได้สบายที่สุดเลยนะผมนั่งได้สบายไม่เมื่อยนะผมมีพื้นที่เหลือเยอะเพราะว่าเบาะมันสามารถปรับพนักพิงได้ค่อนข้างเยอะแต่มันก็เก็บของได้สู้เท่าคู่แข่งไม่ได้นะผมตรงนี้คุณก็ลองพิจารณาดูนะฮะหรือว่าบางท่าน เขาไม่ได้นั่ง7คนอ่ะเขาก็ถอดเบาะออกไปเลยนะเขาก็มีนะถอดเบาะออกไปเลยแล้วก็เก็บของอย่างเดียวนั่งกันแค่ถอด2แถวหน้านะผมก็แค่นั้นเองนะผมก็แล้วแต่การใช้งานนะผมไม่ได้มีอะไรผิดอะไรถูกนะประมาณนี้นะฮะสำหรับภายนอกออปชันโดยรวมนะก็จะมีประมาณนี้แหละนะผมเดี๋ยวส่วนต่อไปนะเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างนะผมว่าคันนี้สภาพสวยจริงแค่ไหนนะผมตามไปเลยครับ มาดูเครื่องยนต์ของเขานะผมคันนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะครับผมรหัส 2GD FTV นะผมคือเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมจากตัวปี 2016 ไม่ได้มีการเพิ่มแรงม้า ไม่ได้มีการอัปเกรดแรงบิดนะผมคือมันเป็นสเปคเดิมเลยนะฮะมันจะไม่เหมือน 2.8 ในส่วนของ 2.8 เนี่ยคุณจะได้แรงม้าเพิ่มขึ้นได้แรงบิดเพิ่มขึ้นนะผมในเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลเทอร์โบของเขาเนี่ยก็จะเป็นพละกำลัง 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะฮะมาพร้อมเกียร์ 6 สปีดอัตโนมัติ แล้วก็เป็นแบบ Sequential นะผมส่วนในเครื่องยนต์ 2.8 นะในโมเดล Legender เนี่ยคุณจะได้เป็นแรงม้า 204 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ซึ่งมันได้เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะผมจากปกติตอนปี 2016 ในเครื่อง 2.8 เนี่ย 177 แรงม้า 150นะก็ได้แรงบิดเพิ่มขึ้น 50นะครับผมได้แรงม้าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลองไปลบเอาเองนะครับผมก็จะประมาณนั้นนะคือถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสเรื่องพละกำลังเรื่องเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆนะเจ้าคันนี้ก็น่าสนใจนะผมเพราะว่าราคาส่วนต่างต่างประมาณแสนกว่าบาทนะผมคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะถ้าใช้งานในเมืองใช้งานทั่วไปขับขี่ไม่ได้แบบชวุชวาดอะไรนะเนี่ยแหละเหมาะสมมากนะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 ของเขานะถัดมาโครงสร้างนะผมคันนี้เนี่ย คือไม่ต้องติอะไรเลยอะนะโครงสร้างสวยจริงๆนะผมคือเป็นรถที่เดิมทั้งคันจริงๆนะผมสีภายนอกเป็นสีเดิมโรงงานไม่เคยทำสีไม่มีสะเก็ดหินไม่มีรอยเบียดรอยเฉี่ยวไม่มีรอยขนแมวด้วยซ้ำนะผมแล้วก็โครงสร้างทั้งหมดทั้งมวลทั้งคันนี้นะฮะไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่เคยขยับเลยนะผมคือรถมันสวยจริงๆใสมากนะผมท่านใดที่อยากจะได้รถสภาพดีๆเลขไมล์น้อยๆนะผมรถมันสภาพใกล้เคียงป้ายแดงคันนี้เนี่ยแนะนำเลยนะผมแล้วก็นี่คือในส่วนของโครงสร้างแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะผมส่วนถัดไปเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารนะผมว่าห้องโดยสารของเขาเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นท็อปอย่าง 2.8 Legender ขับเคลื่อน4ล้อบ้างนะผมแล้วก็มีอะไรที่มันขาดหายไปสำหรับออปชันบ้างจะได้ตัดสินใจได้ถูกเนาะตามไปเลยครับ เรามาดูภายในกันต่อนะผมในส่วนของภายในนี่ดูที่เบาะก่อนนะผมในส่วนของตัวเบาะนะฮะก็จะเป็นเบาะหนังนะผมเดินขอบด้วยสีแดงอันนี้คือ สิ่งที่ต่างกันนะตัวที่เป็นตัวท็อปครั้งที่แล้วที่เราได้พาชมกันไปนะผมด้านข้างของเบาะเนี่ยจะเป็นสีขาวนะผมแต่ในรุ่นที่ต่ำลงมานะผม 2.8 ขับ 2 2.4 ขับ 4 2.4 ขับ 2 ด้านข้างจะเป็นสีแดงแบบนี้นะผมมันก็ดูสปอร์ตไปอีกแบบนะสีดำตัดสีแดงมันดูเท่ดูวัยรุ่นดีนะผมนะพวงมาลัยนะผมก็เป็นพวงมาลัย3ก้านเดินได้จริงแบบเดียวกันไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะผมมี paddle shift อันนี้มีมาให้นะผมมี paddle shift เอาไว้ shift เกียร์มี cruise control นะผมซึ่งเป็น cruise control แบบธรรมดานะฮะไม่มีในส่วนของการแจ้งเตือนออกนอกเลนไม่มีในส่วนของการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าไม่มีนะครับผมเป็น cruise control แบบธรรมดาเนาะแล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ควบคุมเครื่องเสียงฝั่งซ้ายนะผมเรียกดูข้อมูลฝั่งขวานะผมหน้าปัดเรือนไมล์นะผมก็จะเป็นด้านซ้ายด้านขวาเป็นแบบอนาล็อกนะผมตรงกลางก็จะเป็นหน้าจอ MID แสดงข้อมูลต่างๆนะผมอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะเวลาเราสตาร์ทรถเนี่ยมันก็จะมีภาพ กราฟิกนะเป็นรูปรถ Fortuner วิ่งเข้ามานะผมดูสวยเลยนะผมตอนสตาร์ทรถนะดูเท่ดีนะผมนะปุ่มสตาร์ทมีให้อยู่ทางด้านขวานะผมแล้วก็มีปุ่มเปิดปิดฝาท้าย Parking Sensor อะไรอยู่ทางด้านขวาของคนขับทั้งหมดนะครับผมกระจกไฟฟ้าทั้งคัน เป็นอัตโนมัติทั้งขึ้นทั้งลงนะผมตรงนี้ไม่ค่อยมีใครพูดถึงใช่ไหมแต่ใน Toyota Fortuner Legender 2.4 ขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าจะเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่นะผมเป็นระบบอัตโนมัติทั้ง4บานเลยนะผมตรงนี้ถ้าท่านใดที่ใช้อยู่นะฮะจะรู้ว่าความจำเป็นนี่มันจำเป็นมากๆเลยนะไอกระจกไฟฟ้า4บานเนี่ยอันนี้มีมาให้นะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะผมด้านบนนะฮะนี่มีกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติใส่มาให้แล้วนะผมไม่ใช่แบบเป็นก้านแล้วนี่มีอัตโนมัติให้ตัดแสงนะผมเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นหน้าจอขนาดใหญ่นะผมรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะอันนี้เขามีมาให้นะผมแต่ว่าเครื่องเสียงนะผมจะไม่เหมือนกับตัวท็อปสุดตัวท็อปสุดครั้งที่แล้วเราได้รีวิวไปเป็นเครื่องเสียง JBL นะฮะแต่ในรุ่นนี้เป็นเครื่องเสียงธรรมดาไม่ใช่ JBL นะผมเสียงอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ดีเดอะไรนะผมพอฟังได้ฟังรู้เรื่องนะครับผมก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบเดียวกันแต่เครื่องเสียงที่ให้มาไม่เหมือนกันนะผมอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันแล้วนะคุณลองตัดสินใจดูนะระบบเครื่องปรับอากาศนะผมเป็นแบบอัตโนมัติแบบโซนเดียวนะครับผมเป็นโซนเดียวไม่ใช่ dual zone นะโซนเดียวนะผมพัดลมอะไรก็เป็นแบบอันเดียวนะครับผมแล้วก็มีแอร์หลังที่มีพัดลมออโต้ให้สำหรับแอร์ด้านหลังนะผมตรงนี้ถือว่าดีนะผมถือว่าดีมากๆนะการตกแต่งเป็นลายไม้นะผมคอนโซลด้านหน้าเป็น hardtop ผสมบุนุ่มนะผมก็จะเป็นแบบ2แบบผสมกันนะครับผมการดีไซน์ก็ดูสปอร์ตดีนะผมลงมา ตรงใต้แอร์เนี่ยก็จะเป็น ตัวปรับขับเคลื่อน4ล้อนะผมก็จะมีโหมดให้เลือกประมาณ3โหมดนะขับ2ขับ4 High ขับ4 Low นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของตัวควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะผมอยู่ข้างๆกันมีปลั๊ก outlet มี wireless charge นะผมออปชั่นโซนตรงนี้ จะเหมือนกันนะผมไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะผมมีเกียร์มี ปุ่ม Eco Mode Power Mode นะปุ่มปิดระบบ VSC นะผมเหมือนกันเบรกมือธรรมดาที่พักแขนนู่นนี่นั่นนะผมโดยรวมเนี่ยจะใกล้ๆกันนะผมไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะต่างกันที่ระบบเครื่องเสียง JBL ในรุ่นนี้ไม่มีนะผมตัวเบาะการตกแต่งแตกต่างกันนะฮะตรงนี้จะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะผมตัวคนขับปรับได้8ทิศทางนะผมตรงนี้ถือว่าดีละเอียดมากเนาะประมาณนี้นะสำหรับด้านหน้าทีนี้ถัดมาดูที่ด้านท้าย ในส่วนของด้านท้ายนะผมเบาะแถวที่2อันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรคือนั่งเดินทางโดยสารเนี่ยสบายอยู่แล้วเพราะว่าพนักพิงเนี่ยมันปรับได้เยอะเนี่ยมันปรับได้นะผมแต่มันมีจุดนิดนึงนะที่หลายๆท่านเขาไม่รู้เวลาเราแขวนเบาะแถวที่3สมมุตินะเวลาเราแขวนนะ พนักพิงแถวที่2จะปรับไม่ได้ติด จะติดนะผมเนี่ยจะได้แค่นี้แต่ ถ้าคุณไม่ได้แขวนเบาะแถวที่3เนี่ย นักพิงมันสามารถที่จะปรับเอนได้เยอะขนาดนี้เลย นะเห็นไหม อันนี้คือจุดเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ไม่ค่อยมีใครบอกนะครับผมเนี่ยคือผมมาบอกแต่ผมถ้าคุณไม่ได้แขวนเบาะพนักพิงคุณจะปรับได้เยอะมากแต่ถ้าคุณแขวนเบาะเมื่อไหร่ปรับได้แค่นี้เองนิดเดียวนะผมการนั่งโดยสารนะผมถ้าสมมุติคุณแขวนเบาะนะก็มีพื้นที่ให้เหลือๆเลยนะผมเหลือๆเลยพื้นที่ศีรษะมีพื้นที่ขามีแล้วก็สามารถที่จะปรับ เดินหน้าถอยหลังได้นะแบบนี้นะผม ประมาณนี้นะผมเดินหน้าขึ้นมาเพื่อเพิ่มพื้นที่การนั่งโดยสารแถวหลังนะผมก็ถือว่าโอเคเลยนะยังมีพื้นที่เหลือนะนี่เลื่อนมาสุดเลยนะเลื่อนมาสุดยังมีพื้นที่เหลือเลยนะผมแล้วก็มีระบบปรับอากาศนะผมเป็นแบบพัดลมออโต้เนี่ยมีดีมาให้นะผมมีหน้าจอดิจิตอลแสดงข้อมูลด้วยแล้วก็มีปลั๊ก outlet นะปลั๊ก outlet ปลั๊กชาร์จไฟ USB Type A มีให้นะครับผมมีกระเป๋าใส่เอกสารด้านหน้าโอเคเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะส่วนเบาะแถว3นั่งสบายอยู่แล้วนะผมนั่งสบายอยู่แล้วสำหรับ Toyota Fortuner คนตัวใหญ่นั่งได้แต่อาจจะเมื่อยนิดนึงนะผมอาจจะเมื่อยนิดนึงประมาณนี้นะภายในเนาะโอเคนะเดี๋ยวออกไปสรุปด้านนอกครับ ก็จะมาสรุปให้ฟังนะผมสำหรับท่านใดที่ยังโลเลยังลังเลอยู่ว่าจะเล่นตัวท็อปหรือว่าจะเล่นตัวนี้ดีนะผมอ่ะมาสรุปให้ฟังนะผมถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ในส่วนของ Toyota Safety Sense เลยนะผมอย่างเช่นตัวแจ้งเตือนการออกนอกเลนนะฮะตัวแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้าตัวช่วยเสริมแรงเบรกก่อนการชนนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ขาดหายไปในรุ่นนี้นะถ้าคุณไม่ได้ใช้คุณบอกว่ามันไม่มีความจำเป็นคันนี้น่าสนใจนะครับผม ส่วนการใช้งานอย่างอื่นก็เหมือนกันหมดนะผมได้เครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเล่น DVD จอขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay Android Auto เหมือนกันนะผมมีในส่วนของระบบแอร์อัตโนมัติเหมือนกันระบบ Keyless มีเหมือนกันการตกแต่งภายในใกล้เคียงการต่างกันที่ไอตัวด้านข้างของเบาะนะจากสีขาวในรุ่นท็อปนะ 2.8 Legender ขับเคลื่อน4ล้อก็มาเป็นสีแดงนะผมอันนี้มันก็จะดูสปอร์ตกว่านะผมคือสิ่งที่มันหายไปมันก็แบบ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะตัดสินใจยังไงนะผมก็นำเสนอนะฮะในส่วนที่ผม รู้แล้วก็แนะนำกันนะผมแล้วก็เครื่องยนต์อ่ะอันเนี้ยเป็นตัวหลักเลยนะเครื่องยนต์นะผมคือเครื่องยนต์ในรุ่น 2.4 มันเป็นเครื่องยนต์เดิมไม่ได้มีการเพิ่มแรงม้ามันมีการเพิ่มแรงบิดอะไรนะผมถ้าคุณคิดว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานของคุณนะคันนี้ก็เหมาะสมเหมือนกันนะผมแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยต้องได้อะไรใหม่ๆนะเทคโนโลยีต้องเป็นใหม่ตลอดนะผมคุณต้องไปเล่นเครื่อง 2.8 ซึ่งจะมีการอัพแรงม้าอัพแรงบิดนะผมอันนั้นก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งนะผมราคาก็จะต่างกันไปนะผมอันนี้ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมแล้วว่าจะตัดสินใจอย่างไรนะครับผมเพราะว่าส่วนต่างก็ประมาณ100,000นะฮะสำหรับ 2.4 และ 2.8 เนาะสำหรับวันนี้นะฮะผมก๊อฟ 54วัฒน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com